สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการถอดใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดหญ้า เนี่ย ผมเปลี่ยนมาเป็นใบกลม เป็นใบเลื่อยวงเดือนเนี่ย ไปตัด กิ่งไม้ต้นไม้ เล็กๆ เนี่ยคราวนี้มันเวลาตอนใส่นะมันใส่ง่าย แต่ตอนถอดมันถอดลำบาก นิดนึง เพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยไม่มี ฝาครอบสำหรับแหย่ไขควง อันนี้เมื่อเราไม่มี เราใช้อะไรช่วย อย่างแรกเลยผ้าครับ ผ้าเก่าๆ จับแน่นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ วิธีการขันเนี่ย ให้ ถ้า ใบคว่ำลงอย่างเงี้ย ให้ขันเหมือนกับขันน็อตปกติ ขันน็อตปกติ ขันน็อตปกติเป็นยังไงนี่ น็อตปกติก็คือการ หมุนแบบบิดขวาขวด การบิดขวาขวดเนี่ยการขันน็อตปกติก็คือการบิดขวาขวดปกติ แล้วเราทุกคนเนี่ยจะเปิดขวาขวดเป็น ตั้งแต่เล็กๆเมื่อก็เริ่ม ใช้งานมือได้รู้จัก หยิบจับก็จะเปิดขวาขวดได้ ทุกคนก็จะรู้ว่าเปิดทางไหนโดยอัตโนมัติ วิธีการ เปิดเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการขันน็อตปกติ นี่เปิดอย่างนี้ บิดออกไปแบบนี้ ก็เป็นการขันน็อตปกติ ทุกคนสามารถทำได้ พอ ถึงคราจำเป็นจริงๆเราต้องพึ่งช่าง หรือจำเป็นต้องทำด้วยตัวเองบางครั้ง ก็คือขันน็อตปกติก็คือการ ให้นึกถึงการปิดเปิดขวด ถ้าปิดก็คือขันให้แน่น ถ้าเปิดขวดก็คือคลายออก มาดูกรณีของใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดหญ้าเนี่ยถ้าใบคว่ำอยู่แบบนี้ ลักษณะปกติที่เราใช้ตัดหญ้าเนี่ย ลักษณะการขันของใบเนี่ยจะเป็น ขันออกแบบปกติ ก็คือ หายประแจขึ้นแบบนี้ ประแจหายขึ้น สวมน็อตเข้าไปสวมเข้าไปในน็อต จับด้วย ผ้าแน่นๆ จับด้วยผ้าแน่นๆ แล้วขันแบบปกติ เงื่อนเขา ออกมาแล้วหนึ่งตัว ผมทำเนี่ยผมใช้น็อตล็อก2ตัวกันหลุด เพราะว่าที่ไปใช้งานเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นไม้ ต่อไม้พวก ไม้แข็งๆ กันออก กันไป นี่หลุดแล้ว คราวนี้มาดูการขันแบบ ที่เรา รู้จักกันทั่วไปก็คือทุกคนเนี่ย พอเจอเครื่องตัดหญ้าก็จะจับหายขึ้นแบบนี้ หายขึ้นแบบนี้ พอหายขึ้นแบบนี้เนี่ยมันก็จะ หายขึ้นแบบนี้ มันก็จะขันแบบไม่ปกติแล้ว เพราะว่าเกลียวของใบตัดหญ้าเนี่ยมันจะเป็นเกลียวกลับด้าน เกลียวกลับด้านเนี่ยสร้างขึ้นมา เพื่อไม่ให้น็อตเนี่ยหลุด ในขณะที่ทำงานด้วยรอบที่ มีแรงบิดสูง มีการ ปะทะ กับ สิ่งกีดขวางเช่นก้อนหิน หรือไม้ที่ตัดครั้งเดียวไม่ขาด มันจะเกิดแรงปะทะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนน็อตเนี่ยจะคลายเพราะว่าการหมุนของน็อตเนี่ยจะไปในทิศทางเดียว ครับ แรงหมุนของเครื่อง คราวนี้มาดูวิธีการถอดน็อตแบบหายขึ้นแบบเนี้ย เราต้องถอดอีกแบบหนึ่ง เอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ก็คือน็อตเนี่ยเป็นเกลียวกลับด้าน ถ้าเราขันออกเหมือนเกลียวปกติเนี่ย ขันแบบเนี้ยขันออกแบบเกลียวปกติเนี่ยมันจะทำให้แน่น คราวนี้เกลียวกลับด้านเนี่ยต้องหมุนกลับอีกทาง นี่ ให้ดูใกล้ๆนี่หมุนกลับอีกทางนึง หมุนมาแบบนี้มันก็จะหลุด แบบนี้ นี่ เห็นไหมหลุดออกมา แต่ว่าถ้าเกิดเราขันแน่นเนี่ย หลุดออกมา อันนี้ก็จะหมุนเข้าก็คือหมุนไปอีกทาง ถ้าเปรียบกับเกลียวขวด มาดูขวด แบบขวดนะครับขวดตอน หมุนออกเนี่ยหมุนแบบนี้ นี่ หมุนออก หลุดเห็นไหมหมุนไปทางนั้น หมุนแบบนี้หลุดหมุนแบบนี้ เพื่อให้แน่นฝาขวดปิดแน่น คราวนี้มาดูของอันนี้ อันนี้หมุน แบบนี้ หมุนเข้าหาตัวแบบปิดฝาขวด ทำให้หมุนออก เกลียวกลับด้าน แต่ถ้าหมุนออกแบบเปิดฝาขวดปกติแบบคลายน็อตปกติ ทำให้เข้าไปแน่น ปัญหามันอยู่ตรง คนที่ไม่เคยถอด เคยใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ย ไม่มีความรู้เรื่องตรงนี้ตอนที่มัน ขันแน่นอยู่แล้ว ขันแน่นอยู่แล้วไม่รู้จะหมุนไปทางไหนให้มันออก ยิ่งหมุนปกติ เหมือนกับเปิดฝาขวดเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้แน่นกว่าเดิมอีก ทำให้ไม่สามารถเปิดขวด ไม่สามารถเปิดแบบขวดได้ คราวนี้ เราก็ต้องหมุนกลับด้านจำไว้นะครับหมุนกลับด้านก็คือหมุนเข้าหาตัวแบบนี้ ทำการหมุนเข้าหาตัวแบบนี้ โดยใช้มือขวานะครับหมุนเข้าหาตัวแบบนี้ จะเป็นการคลายน็อตออก แต่ถ้าหมุนออกจากตัวแบบนี้แบบเปิดฝาขวด จะเป็นการล็อกให้แน่น เมื่อขันแน่นแล้วต้องจำไว้ มีบางคนมาให้ผมถอดให้บอกว่า ใบตัดหญ้าขันมาจากร้านแล้วก็ใช้บล็อกลม ขันยังไงก็ขันไม่ออก ที่ร้านไม่ได้ใช้บล็อกลมครับ ที่มันแน่นเพราะว่ามันทำงาน ไปปะทะ ตอไม้ พอปะทะตอไม้ใบนี้มันจะหยุด หมุนอยู่มันหยุดจึ๊ก น็อตนี้เพลา น็อตเนี้ย แกนเพลาเนี้ยมันยังทำงานอยู่มันก็หมุน มาแบบนี้ มันพอหยุดจึ๊กปั๊บ น็อตเพลามันก็ยังหมุนอยู่ หมุนอยู่ล็อกแน่น เพลาเนี้ยยังหมุนอยู่แต่น็อตอยู่กับที่เพราะว่าน็อตนี้ล็อกกับใบ น็อตอยู่กับที่เพลายังหมุนมาปกติทำให้แน่นยิ่งกว่าเดิมพอไปถอด พอถอดเนี่ยถอดคันปกติมันก็เลยไม่หลุด โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นความรู้แก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณครับ